กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ประดิษฐ์เรือลูกโป่ง
ทุกๆคนไปพายเรือกัน พาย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 เรือเบาเบาในลำธารสนุกสนานสนุกสนานชีวิตเหมือนในความฝัน พาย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 เรือเบาเบาในลำธารสนุกสนานสนุกสนานชีวิตเหมือนในความฝัน
สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับครูว้าในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ในสัปดาห์นี้เราอยู่กันในหน่วยคมนาคม ครูว้ามีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ ในวันนี้ครูว้าจะพาเด็กๆไปประดิษฐ์ยานพาหนะกันค่ะ เด็กๆอยากรู้กันหรือยังเอ่ยว่าครูว้าจะพาเด็กๆไปประดิษฐ์ยานพาหนะชนิดใด ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ หลอด กรรไกร คัตเตอร์ ฟองน้ำ กระดาษสี ดินสอ ลูกโป่ง หนังยาง ไม้จิ้มฟัน และกาวค่ะ ในการทำกิจกรรมประดิษฐ์นะคะ จะมีการใช้ของมีคม ขอให้ท่านผู้ปกครองอยู่ดูแลความปลอดภัยให้กับเด็กๆ หรืออาจจะช่วยเด็กๆทำในขั้นนั้นก็ได้นะคะ ขั้นแรก ให้เด็กๆหยิบฟองน้ำขึ้นมาค่ะ แล้วใช้คัตเตอร์กรีดส่วนมุมด้านบนนะคะ ทั้งสองด้านออกค่ะ เป็นสามเหลี่ยม ตามแบบในคลิปเลยนะคะ หรือเด็กๆอาจจะใช้ดินสอล่างก่อนแล้วใช้คัตเตอร์กรีดทีหลังค่ะ แล้วใช้กรรไกรตัดตามค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาค่ะ แล้วเจาะลงไปในส่วนตรงกลางนะคะของฟองน้ำค่ะ แล้วใช้กรรไกรนะคะ เจาะไปที่รูเดิมเพื่อทำขนาดของรูเพิ่มค่ะ จากนั้นใช้หลอดเสียบไปในรูนะคะ เสียบจากด้านหลังของฟองน้ำขึ้นมาค่ะ ขั้นต่อไปให้เด็กๆนำปากลูกโป่งนะคะ เสียบกับหลอดค่ะ แล้วใช้หนังยางรัดค่ะ รัดให้แน่นๆเลยนะคะ ขั้นต่อไปให้เด็กๆนำกระดาษสีขึ้นมาค่ะ แล้วใช้ดินสอนะคะ วาดเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนใบเรือค่ะ จากนั้นให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดค่ะ ขั้นต่อไปให้เด็กๆทากาวบนกระดาษที่เราตัดเมื่อตะกี้นี้นะคะ แล้วพันกับไม้จิ้มฟันค่ะ ตามแบบในคลิปเลย จากนั้นให้เด็กๆเสียบไม้จิ้มฟัน ส่วนด้านบนของตัวฟองน้ำได้เลยค่ะ แล้วใช้กรรไกรตัดหลอดด้านที่ยาวออกเล็กน้อยค่ะ เด็กๆพอจะมองออกกันไหมเอ่ย ว่าครูว้าประดิษฐ์ยานพาหนะชนิดใด ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย ครูว้าประดิษฐ์เรือลูกโป่งนั่นเอง เด็กๆสามารถเป่าลูกโป่งจากทางหลอดแล้วนำไปลอยน้ำเล่นได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จแล้ว ครูว่าขอรบกวนท่านผู้ปกครอง ถ่ายภาพและคลิปวิดีโอ ให้เด็กๆได้บอกเล่าเรื่องราว สิ่งที่ตนเองทำ ให้คุณครูและผู้ปกครองได้รู้กันด้วยนะคะ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสติปัญญา เป็นการสนับสนุนให้เด็กได้เรียนรู้การใช้ภาษาค่ะ สำหรับวันนี้ครูว่าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ